มองลอดเงาตะวันที่กำลังอ่อนแสง บอกความหมายให้ทุกชีวิตที่นี่ฝากความเมื่อยล้าไปกับแสงตะวัน ตะวันเยี่ยมฟ้าวันใหม่ อุดมการณ์แห่งชีวิต เริ่มทำงานอีกครั้ง
ทำไมเขาถึงเลือกพื้นที่นี้อะคะ
มันก็มีข้อแมนอยู่ว่าต้องเป็นคนที่อนุรักษ์มาก่อน ถึงผมมันพอเขามายินก่อสร้างเนอร์ครับมันผมทำขานะทำมาตั้งแต่บ้านแหลมสักไม่มีอะไร เพราะบ้านอย่างยี่สิบกว่าหลังธรรมดาที่บ้านแหลมสัก ตอนนั้นพวกว่าทำมา ถึงบันไดข้อแมนตรงนั้น ผมว่านี่ผมอายุแค่เสียสิบเลยเพิ่งได้มารับพ้นตรงนั้น แต่โดยตัวผมทำตอนนั้นนะคือผมไม่ว่างไร คือว่างให้คนในบ้านแหลมสักนี่หากินได้ เพราะว่าเครื่องมือที่ชาวประมงแต่ว่าคนลำบากก็มันเยอะ คนที่มีเฮิรนก็มันย่างแต่ว่าเครื่องมือที่มาตรฐานถึงเอาเปรียบคนจนเดี๋ยวว่าเครื่องมือเล็กๆเดี๋ยวว่า ห้าชาวกินคำเดี๋ยวว่ารุ่นเคยได้มันอันตรายผมเองก็ส่งขึ้นกรุงเทพมันได้หน่อยก่อนเพราะตลาดก็ยังไม่รู้จักกับว่าเกษตรอินทรีย์ที่
เน้นที่คุณภาพก่อนนะ
ครับ จากผมส่งที่สิบกว่าลูนี่ครั้งแรก
เฉลี่ยที่เท่าไหร่นะครับ
เฉลี่ยร้อยสองร้อยโลฮะ
สุขซินโดรม ขบวนการสอหาหมู่บ้านที่มีอาการความสุขทุกชุมชน โครงการประมงพื้นบ้านสัตว์น้ำอินทรีย์ ชุมชนทรายทอง ที่หมู่สาม ตำบลแหลมสัก อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ แหล่งอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล โดยเฉพาะสัตว์น้ำอินทรีย์ที่นับวันจะหาได้อย่างยากยิ่ง แต่ชุมชนทรายทองตั้งความหวังไว้ว่า สุขภาพดีต้องมีอาหารดีเคียงคู่ด้วยกัน
งดงามแห่งนี้ หากเธอลองค้นจะเจอเรื่องราวดีๆอีกความสุขที่มี เริ่มแล้วที่บ้านเรา สุขสินโด
คณะทำงานนะคะ ก็เริ่มต้นมา ทำทำแปรรูปเนี่ยค่ะแปรรูปปลาส่งให้กับโครงการมูลนิธิโครงการประมงพื้นบ้านสัตว์น้ำอินทรีย์ที่เป็นเครือข่ายของมูลนิธิไส้ใยแผ่นดินนะคะ ส่งมาประมาณสัก เกือบปีค่ะเกือบปีถึงตอนนี้ มีพี่จงรักอะค่ะแกก็เลยเสนอว่าเรามันไม่มีความรู้เลยที่แกมาเห็นว่าเออเรามันทำแบบบ้านๆชาวบ้านทำกันแบบบ้านๆในการ ในการ ในการแลปลา แลก็ไม่สวยซึ่งทีนี้เขาก็ทางโครงการเขาก็ติมาว่าเออทำปือว่า คือทางโรงแรมที่ลูกค้าเขาเขารับออเดอร์ของอยู่ค่ะเขาบอกว่าเอออยากได้ เนื้อปลาที่สวยกว่านี้ซึ่งก็ราคามันก็จะได้ได้กระเตื้องขึ้น ซึ่งทีนี้เด็กๆทำส่งไปอันปลามันเสีย
เอามาล้าง
ปลามันเสียเพราะว่าเราเอาเนื้อปลามาล้าง
ถ้าทุกน้ำเนื้อปลามันจะสี
มันจะสี
ล้างล้างน้ำธรรมดามันก็ไม่ดี
ไม่ดีค่ะ
พอทอดเก็บได้เสร็จแล้วเราต้องล้างน้ำล้างน้ำให้สะอาดก่อนมาเล พอเลเป็นชิ้นส่วนแล้วก็ ใส่ตะกร้าแล้วก็ให้น้องก็ ใส่ผ้าขาวบางค่ะ
ขาวบางมาซับ
ผ้าขาวเดี๋ยวมันไม่มี
แสดงว่าคือล้างน้ำได้ตอนที่ยังไม่แลแต่ถ้าแลแล้วนี่เนื้อน้ำโดนน้ำเลย น้ำเล่กันไม่ได้
มันจะน้ำได้เดินไม่ได้เนื้อมันจะเคี้ยวสี
ป้าเทว่าเมื่อเดี๋ยวของผมก็เทว่าว่างคนเรือนี่จะไม่มียาแฉเลย จะมี สารพิษที่จะผลจะไม่มีเพราะว่าว่างเอง ทำเองในตัวเองเลยก็เช็คตาเอง และเทมาเทไปเทว่างเทตรงไหนก็สามารถที่จะบอกได้ปลาตัวนี้ใกล้คนได้ก็บอกได้ว่าได้ตรงไหน
คนในชุมชนนะครับ จากการประกอบอาชีพของเขาเองเนี่ย จากการหาปลา ทำการประมงกันเนี่ย แล้วก็ เริ่มทำเกษตรอินทรีย์กันแต่ว่าลักษณะการทำเนี่ย จะทำลักษณะเป็น เหมือนชาวบ้านมันเนี่ยทำเนี่ยของครัวเรือนตัวเองตัวเองพอรวมกลุ่มกันก็เปิดตีในการทำได้ก็มันไม่ได้มาตรฐานนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเอง ทางอำเภอเองก็ได้ประสานไปทางจังหวัด เปิดก็พัฒนาจังหวัด มาช่วยในการทำโรงเรือนให้มีมาตรฐาน เพื่อว่า ให้ชาวบ้านเองเนี่ย ได้รวมกลุ่มกัน แล้วก็มีการบริหารการที่จัดเจนแล้วเป็นส่วนหนึ่งของ วาระของจังหวัดนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ ของท่านนายอำเภอด้วยครับแล้วก็มีทางกำนัน ช่วยเป็นเกณฑ์หลักเลยเกณฑ์หลักในการที่ว่าขับเคลื่อนชาวบ้านตรงนี้นะ
ศักยภาพของชาวบ้านก็ โดยพื้นฐานนะคะเขามีความพร้อมในใจอยู่แล้วใจใจเขาพร้อมอีกอย่างหนึ่งผู้นำค่ะผู้นำเนี่ยท่านกำนันก็ ค่อนข้างที่จะ support ในเรื่องของ การอยู่แบบว่าเนี่ยค่ะให้การดำเนินงานในชุมชนนะคะก็คือ จะอยู่เป็นเมืองล่างมด
ด้วยปรากฏการณ์ณปัจจุบันคือ จำทะเลเท่าเดิมประมงชายฝั่งนะครับเท่าเดิมปลาน้อยลงนะครับแล้วก็จำนวนคนไปห้าปลามากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นพอเป็นพนีปั๊บเนี่ยของที่จะได้เนี่ยมันไม่พอสำหรับสำหรับในส่วนในส่วนคือจะใช้เลี้ยงครอบครัว จำเลยก็เลยจำเป็นเดียวต้องเขาเนี่ยมีแนวคิดว่าทำปื้อให้มันได้มากขึ้น ก็เลยตัวนึงที่ว่าเขาพอที่จะทำได้คือแหล่เนื้อปลา แปรรูปเพื่อให้ได้ราคาที่เพิ่มขึ้น เพิ่มมูลค่าครับ
พวกนี้ทำแบบปีนึงกันเนี่ยผมก็ว่า ทำพันกับโทษโทษก็ว่าทุนใจไหม ว่าเรามีมายกชายโทษโทษเป็นตัวทำยกระดับ จนถึงว่าขั้นเนี่ยมันได้โอโยอะไรพวกนี้นะ แต่ขณะที่เคลื่อนรอดรอดนี่พอเราไม่ได้ทางทางอำเภอหันก็รู้ <laughs> นายอำเภอแกลงมาลุย แกว่าอ่าครับปนั้นแกเขามีเขาเห็นว่าพวกนี้มันทำจริงมันเดินอยู่ที่กลุ่มเล็กๆอ่ะแกก็เลยมาให้มาโตเป็นมิตรเลยพวกเนี้ยครับตอนนี้นี่จริงมันเพิ่มมูลค่าได้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันได้เป็นถ้าสมมติว่าเขาค่ายที่ ที่บ้านเขาโรยหนึ่งตอนนี้ก็ส่งได้ก็เพิ่มเป็นสามโรยแล้ว
นี่คือโครงการประมงพื้นบ้านสัตว์น้ำอินทรีย์ชุมชนทรายทอง หมู่ที่สาม ตำบลแหลมสัก อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ แหล่งอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลที่เชื่อได้ว่า วันนี้แหล่งอาหารดีๆ เริ่มมีลดน้อยลง หากเราไม่ช่วยอนุรักษ์เอาไว้ พรุ่งนี้อาจไม่ได้เห็น สิ่งดีๆ คู่ลูก คู่หลานก็เป็นได้ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
วาน แดนงดงามแห่งนี้ สุขซินโดรม